วันนี้ได้เวลาให้อาหารน้องไก่กันอีกแล้ว น้องไก่ก็เดินตามกันเต็มเลยนะคะ น้องมดแอบเห็นมะละกอสุกหนึ่งลูกด้วยค่ะ เดี๋ยวให้อาหารน้องไก่เสร็จเดี๋ยวเราจะมาปอกกินกันนะคะมะละกอต้นนี้ก็ทยอยสุกให้กินทุกวันเลยค่ะ
คะ
วันละลูกสองลูกน้องมดก็จะเก็บกินสดๆจากต้นแบบนี้เลยค่ะ
น้อง
เดี๋ยวจะทำกันปอกเลยค่ะ เนื้อแดงส้มฉ่ำมากๆ ปลูกในสวนนี้นะคะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยค่ะ เพราะว่าน้องไก่ใส่มูลให้เรียบร้อยแล้วและเนื้อของมะละกอที่น้องมดปอกเสร็จนะคะ
แล้ว
แดงส้มแล้วก็สดมากๆเลยค่ะ เหมือนหน้าน้องมดเลยก่อนจะออกไปให้อาหารน้องไก่ไม่เคยไปหน้าสดเลยต้องทาครีมก่อนนะคะ
ก่อน
ครีมที่น้องมดใช้คู่กันเป็นประจำนะคะ นั่นก็คือครีมไฮยาครีมวิซีค่ะทาเช้าเย็นได้เลยค่ะ
ค่ะ
ให้หน้าชุ่มชื้นแล้วก็หน้าขาวกระจ่างใสลดรอยสิวค่ะเมื่อปอกมะละกอเสร็จนะคะ
เมื่อ
ก่อนที่จะให้น้องไก่กินนะคะ เดี๋ยวน้องมดจะขอชิมก่อนทุกครั้งเลยค่ะว่าหวานหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ถ้าหวานน้องไก่กินได้ค่ะ ลูกนี้ก็หวานมากๆเลยมะละกอนะคะ
มะ
ก็เป็นผลไม้ที่น้องไก่ได้กินกันบ่อยมากๆ แทบจะทุกวันเลยค่ะ ก็เลยกลายเป็นของโปรดน้องไก่ไปเลยนะคะ วันนี้หลังทำอะไรเสร็จนะคะเดี๋ยวน้องมดจะพามาเก็บไข่น้องไก่กันหน่อย ในแต่ละวันที่น้องมดเก็บไข่ไก่นะคะ น้องมดก็จะเอาตะกร้ามา2ตะกร้าค่ะ เพราะว่ามี2โรงเรือน ไข่ไก่สดๆเลยค่ะ
เรือน
ตอนนี้ก็เก็บมาได้1ตะกร้า เดี๋ยวจะพาไปเก็บอีกโรงเรือนนึงนะคะ ตอนนี้น้องไก่ก็กินอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
คะ
บางตัวก็เดินเล่นบางตัวก็ยังไข่ไม่เสร็จเลยค่ะ
ส่วน
แต่ละตัวก็จะไข่ช่วงเวลาไม่เหมือนกันค่ะ แต่ส่วนมากนะคะ ก็จะไข่ช่วงและไข่ที่เก็บมาได้นี้นะคะ
เช้า
ก็มีลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วค่ะได้มา2ตะกร้าเต็มๆเลยค่ะ
ค่ะ
ไข่ไก่สดๆวันต่อวัน วันนี้เก็บไข่ไก่เสร็จนะคะ เดี๋ยวน้องมดจะมารดน้ำตรงหน้าสวนกันหน่อยให้หญ้าดูเขียวสดชื่นอยู่ตลอดเวลาส่วนน้องไก่นะคะ
หน่อย
ใกล้จะมืดก็เริ่มทยอยเดินเข้าเล้ากันแล้วค่ะ